ตอนนี้คู่บ่าวสาวมาปรากฏตัวในชุดราตรีสู่สากลแล้วนะครับชวนคุยหน่อยน้องจะได้หายตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมครับ เจ้าสาวก็บอกให้เจ้าบ่าวพูดเจ้าสาวพูดไม่เก่งแต่เจ้าบ่าวก็โยนให้น้องพูด
เจ้าสาวอ่ะพูดให้เหมือนเมื่อเช้าหน่อย เมื่อเช้า
ตื่นเต้นไหมครับ
เต้นค่ะ
ตื่นเต้นเจ้าบ่าวเป็นไงบ้าง
ก็ก็ตื่นเต้นครับ
นะยังไม่ชินนะยังไม่ชิน <laughs> อ่าจะขอเข้าสู่ช่วงพิธีการครับ จะขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีขึ้นมาคล้องมาลัยเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาว ให้โอวาทและนำกล่าวอวยพรขอเรียนเชิญคุณภัทรพลมหาสิทธิลาภผู้บริหารบริษัทซีเมนต์โมบิลิตี้ประเทศไทยขึ้นเวทีครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานครับ
รถไฟฟ้า แอร์ ที
น้องที่เชิญมาลัยเชิญเลยครับท่านประธานจะคล้องให้กับเจ้าสาวก่อนเป็นเกียรติแก่เจ้าสาว เจ้าสาวพนมมือไหว้ครับจับค้างยิ้มให้กล้อง ต่อด้วยเป็นเกียรติแก่เจ้าบ่าว
ไอ้คนแบบนี้นะ ถ้ามันรักใครแล้วนะ
เรียบร้อยครับท่านประธานคล้องมาลัยเป็นเกียรติแล้วต่อด้วยให้โอวาทและกล่าวอวยพรเรียนเชิญครับ
ครับก่อนอื่นนะครับต้องกราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติท่านที่มาในงานวันนี้นะครับ ก็วันนี้มาเป็นเกียรติแก่ทั้งคู่บ่าวสาวนะครับ
ไอ้ส้ม
ก็สองคนนี้นะครับอยู่ในสายตามาโดยตลอดนะครับ รักกันดีนะจนเรียกว่า ให้โอวาทอะไรดีล่ะเนี่ย นะ ก็เอาเป็นว่านะครับตอนนี้อย่างที่บอก สองรวมเป็นอย่างเรียบร้อย ก็ขอให้จูงมือกันไปด้วยความรัก เมื่อใดก็ตามนะครับที่เจอปัญหาในชีวิตเข้ามา ก็ให้ใช้ความรักนี่แหละ
อยู่ที่ไหนนะ
นำพาไปถึงจุดหมาย
แกไปอยู่ที่ไหนแล้วเขาเรียกมา
เอาความรักในวันนี้นะครับใส่ในใจเก็บเอาไว้และทนุถนอมไปจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับ
ว่าบอกมันเรียกอะไร
ขอบคุณครับ
อ่าขอเชิญน้ำชัยโยครับ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ลุกขึ้นยืนพร้อมแก้วในมือครับ อ่าเชิญท่านประธาน อวยพรครับ
เรามาร่วมกันนะครับอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาวนะครับและพร้อมเปล่งเสียงชัยโยร่วมกัน